สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาตัดหญ้านะคะ พี่น้อง ชมทุ่งนายามเย็นแล้วก็ตัดหญ้าเราตัดหญ้าเรากวาดหญ้าอยู่นะคะ ชมทุ่งยามเย็นค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกน้ำเยอะเลยนะคะ จากที่ไม่มีน้ำเลยฝนตกแรงมาก ฝนตกหนัก จากที่ไม่มีน้ำเลยก็มีน้ำแล้วนะคะ รถตัดหญ้าเรามาแล้วหน่อยรถกวาดหญ้าเรามาแล้ว ใช้ซาเล้งนะ <laughs> ใช้ซาเล้งขนวันนี้ไม่ไม่ใช้รถเข็นน้ำ จะพาดูฝนค่ะพี่น้อง ดูฝนตั้ง ตั้งเขามาเลยนะคะ น้องค่ะดูฝน นี่ค่ะ ซาเล้งของเรา <laughs> ขนหญ้าพี่น้อง ขนหญ้าให้วัวให้วัว ตัดหญ้าให้วัว เราทำคันนาใหญ่ๆเอาไว้ตัดหญ้าให้วัวนะคะพี่น้อง รถมอไซค์ก็ผ่านได้ รถไถก็ผ่านได้นะ เราทำคันนาใหญ่ เอาไว้ตัดหญ้า มันเป็นคันนาดินทรายเราก็ทำใหญ่หน่อยนะคะพี่น้อง ดินทรายไม่ค่อยอยู่น้ำเท่าไหร่ โน่นกองหญ้าเราอยู่ด้านโน้น พาชมบรรยากาศนะคะ ยามเย็น เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก เนี่ยจากที่ไม่มีน้ำเลย ตอนนี้ก็มีน้ำ ดูพี่น้อง ดูเขาฝนมาแล้ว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  คืนนี้ก็คงจะตกหนักอีกเย็นนี้ก็คงจะตกหนักอีกเมื่อคืนตกหนักมาก มาแล้วพี่น้อง คิดว่าจะรอดไหมเนี่ย เจ๊ตุ่มว่าไม่รอด หนักหนาสาหัสแน่คืนนี้ ดูบรรยากาศยามเย็น ฝนตั้งเขามาแล้วพี่น้อง เมฆดำทะมึนเลย ตกไหมเอ่ย ตกค่ะไม่เหลือ <laughs> ร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะพี่น้อง นี่เราหว่านใหม่ครับหว่านใหม่ นามันมีแต่หญ้า ทำนาทำนาข้าวได้หญ้านะปีนี้ เนี่ยดูดิมีแต่หญ้า มีแต่หญ้าทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ดู หญ้ามันเยอะกว่าข้าวอีกนะพี่น้อง อันนี้หว่านใหม่ค่ะ อันนี้หว่านใหม่ หว่านใหม่ฝนก็ลงมาอีกโอ้มันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าท่วมนี้ก็ไม่รอดอีกแหละ ดอกหญ้าทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้อง แล้วฝั่งนี้เราก็ ดำเอาแล้วค่ะ ดำซ่อมแซมแล้วเรียบร้อย ไอ้วัชพืชก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม เราจะพาไปชมนาหญ้า เจ๊ตุ่มหว่านข้าวได้หญ้า แปลงนี้เป็นแปลงของน้องสาวค่ะ แปลงนี้แปลงน้องสาว สองแปลงนี้ของน้องสาวเนี่ย ฝั่งนี้ก็ของน้องสาวอยู่ติดถนน ถนนเข้าอำเภอ แปลงนี้ก็ของน้องสาว มาแล้วมาแล้วซาเล้งมาแล้ว มาขนหญ้าแล้วพี่น้อง หลบหลบซาเล้งก่อนนะ หลบซาเล้งก่อน พี่น้อง นาข้าวเราปีนี้ไม่งาม ข้าวไม่งามเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้า ทำนาข้าวได้หญ้าปีนี้ อันนี้เราตัดออกนะคะ อันนี้แปลงของเราเอง ของเราก็มี สี่แปลง ฝั่งนู้นก็ติดถนนทางเข้าอำเภอ ฝั่งนี้แปลงหนึ่ง ถัดไปนู้นอยู่ป่ากล้วยแปลงหนึ่ง เนี่ย ทำนาข้าวได้หญ้า โอ้ยดูฝนดูเมฆเมฆเมฆฝนเมฆฝนเมฆฝน จะรอดหรือเปล่าเนี่ยไม่รอดคิดว่าไงก็ไม่รอดดูพี่น้อง ไม่รอด มืดมาขนาดเนี้ย แล้วฝนมาด้านนี้ด้วย ฝนมาทิศตะวันตก น่ากลัวจังเมฆฝน ดูพี่น้อง เสียงฟ้าร้อง บรรยากาศนาข้าวเรา ข้าวไม่งามมีแต่หญ้า ดอกหญ้านะเหลืองๆเนี่ยดอกหญ้าทั้งนั้นเลย ตกไหมเอ่ยวันนี้ตกไหม ไม่เหลือแล้ว วันนี้ยังไงก็ไม่เหลือพี่น้อง ดู ไม่รอดหรอก ยังไงก็ตก ขอบคุณนะคะทุกท่าน เดี๋ยวพาดูเมฆฝน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ อ่ะพี่น้อง ตั้งเขามาเลยพี่น้องเอ๋ย ไม่เหลือนะเนี่ย มืดขนาดนี้ยังไงก็ไม่เหลือ อ่าเสียง เสียงฟ้าร้องแล้วพี่น้อง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ชมบรรยากาศยามเย็น เสียงกบเสียงเขียดร้อง